คุณกิติครับ ตอนนี้ผู้
เห็นแล้วนั่นเห็นพี่ปิ๊กแล้วน่ะ บ่เนียนเลย สุทธิชัยดิ ยังไม่มีสุทธิชัย
ตำรวจอยู่ไส เฮ็ดหยังน้อบัดนี้ลักของเขาติบัดนี้
จนว่าเขารู้ตัวแล้วว่าเราถ่ายตอนนี้ มันเลยสิถอดออกนั่นกูว่าแล้ว
นั่น ถอดแล้ว เออ
เรียบร้อยติ
ถอดแล้ว เก็บของแล้ว เอ้ย ช้า
เขาเห็นเราด้วยใช่ไหม
เห็น รู้ตัวแล้ว
ช้า